สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เนี่ยจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพนะครับ ต้องบอกว่าหลายท่านแล้วแต่จะเรียกนะครับบางท่านก็เรียกพิมพ์บัลลังก์โพนะครับ เพราะว่าพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นั่งนะครับ <coughs> ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับแล้วก็ตรัสรู้นะครับ ในวันเพ็ญนะครับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับวันวิสาขบูชานะครับซึ่งต้องบอกว่า เป็น ลักษณะพิมพ์นะครับที่บอกเหตุเรื่องราวที่สำคัญนะครับในวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะครับค้นพบความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะครับก็คืออริยสัจสี่นะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ โดยพระสมเด็จเองนะครับก็เป็นพระทรงสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ ส่วนหนึ่งก็ กล่าวถึงอริยสัจสี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สะท้อนถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยมีครั้งหนึ่งนะครับ ที่มีคนมานิมนต์ไปเทศนะครับเรื่องอริยสัจสี่นี่แหละแต่จำผิด นะครับเดินสะดุดล้มนะครับแล้วก็มาบอกท่านว่าไปเทศเรื่อง นักกษัตริย์ นะครับที่บ้านของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค ซึ่งสุดท้ายเนี่ยครับ สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยเทศนะครับเรื่องสิบสองนักกษัตริย์แล้วก็เชื่อมโยงกลับไปสู่เรื่องราวของอริยสัจสี่ พูดถึงทุกข์นะครับสมุทัยเหตุแห่งทุกข์นะครับ นิโรธนะครับ ความดับทุกข์มรรคนะครับมีองค์แปดก็คือหนทางแห่งการดับทุกข์ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านก็สามารถนะครับดึงกลับเข้ามาสู่เรื่องนี้ได้ นอกจากนั้นเองนะครับ ในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าวาดวัดระฆังนะครับ พระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สี่เนี่ยก็ได้ทรงนะครับ มอบนะครับต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ปลูกที่วัดระฆังด้วย ซึ่งเป็นต้นศรีมหาโพธิ์นะครับที่มาจากที่อินเดียนะครับเป็นหน่อเนื้อ พันธุ์นะครับสายเดียวกับ ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า สมเด็จพระญาณโตเองเนี่ยท่านก็ พูดง่ายๆว่าทนุถนอมรักมากครับนี่ก็มีเรื่องราวที่เขียนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ในพิมพ์พระที่เป็นพิมพ์ปรกโพเนี่ยนะครับจึงเป็นสัญลักษณ์นะครับของการ นะครับตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอย่างที่บอกครับพอเรา เห็นปุ๊บเราก็นึกถึงพระพุทธคุณนะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเลยครับแต่ว่า ในเรื่องราวหนังสือของหลวงปู่คำเองก็มักจะพูดว่าในโพแต่ละใบส่วนใหญ่ก็จะไม่เท่ากันเริ่มตั้งแต่ห้า หกน้อยๆไปเรื่อยๆจนแปด เก้าจนเก้า เก้านะครับคือสองฝั่ง โดยที่จะสร้างในทุกครั้งที่สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยครับได้รับสมณศักดิ์ ซึ่งหากจะเริ่มจริงๆเนี่ยก็ต้องเริ่มปีพุทธศักราช สองพันสามร้ เก้าสิบห้า นะครับที่รับสมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิตินะครับครองวัดระฆังอันนี้ถ้าอิงตามเรื่องราวหลวงปู่คำนะครับแต่หากเราพิจารณาจากพิมพ์พระเนี่ย ก็มีการสร้างหลายวาระนะครับหลายเนื้อหลายวัด หลายพิมพ์ด้วยนะครับซึ่งในหนังสือท่านอาจารย์ตียมประวายเองเนี่ยท่านก็บอกว่า พิมพ์ปรกโพเนี่ยเป็นพิมพ์ที่หายาก ซึ่งจริงๆแล้วแม้แต่เป็นเนื้อพระที่เป็นทดลองพิมพ์ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ปรกโพนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูนะจริงๆมีมากกว่านี้นะครับแต่มาดูให้รู้ว่าเออมีลักษณะแนวนี้แบบนี้กลุ่มนี้นะครับโดยเรื่องราวของพิมพ์ปรกโพที่มาดังอีกทีหนึ่งเนี่ยก็เป็นพิมพ์ปรกโพเม็ดนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าโตเนี่ยมรณภาพไปแล้วนะประมาณหนึ่งปีเกิดโรค ป่วงนะครับที่มีประชาชนตายเรือนหมื่นนะครับ ในพระนครเนี่ยนะครับในเรื่องราวที่เขียนกันและเล่ากันมาในทุกตำราแม้แต่หนังสือท่านอาจารย์ตีมบาวาก็เขียนครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ทรง พระราชทานพระสมเด็จนะครับ นั่นเขียนเลยว่าพระสมเด็จนะครับก็คือพระเนี่ยต้องสร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าโตยังอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ปรกโพเม็ดสีเขียวนะครับเอามาแจกให้ชาวบ้านเนี่ยทำน้ำมนต์ดื่มกิน แล้วก็ภายในเจ็ดวันนะครับก็หายจากโรค ละกาป่วงใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นปีลากาเพราะในตรงนี้ก็เลยทำให้พระพิมพ์ปรกโพนะครับ มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังในยุคนั้นที่เป็นปรกโพเม็ดเขียวด้วยซึ่งเราก็ไม่ค่อยเจออีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก็จะให้ทุกท่านนะครับได้รับชมในแต่ละพิมพ์ในแต่ละองค์นะครับ ในพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพนะครับหลายๆวัดด้วยนะครับ เผื่อท่านใดนะครับที่เป็นผู้ที่ชอบในพุทธศิลป์และศิลปะมีอยู่ที่บ้านลองกลับมาดูนะครับ สิ่งสำคัญเหล่านี้คือคุณสมบัติที่เราตรวจมาตรฐานที่บอกครับว่า มีหลายๆอย่างที่ตรวจครับเดี๋ยวนี้ชมแต่พิมพ์ครับเยอะนะครับเดี๋ยวลองไปชมด้วยกันครับ ในถาดที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเห็นโอ้โหหลากหลายพิมพ์มากเลยครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับตั้งยุคแรกๆครับก็คือจะมีนะครับเป็นสมเด็จเกศชโยนะครับนี่ นะครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อดินสอขาวนะครับ ตรงนี้นะครับ พระนี่เป็นลักษณะอะไรครับ มีรัศมีนะครับแล้วก็มีลักษณะของใบโพนะครับเป็นใบโพสายนะครับเห็นไหมครับเป็นสายใบโพนะครับ ด้านซ้ายหกด้านขวา เจ็ดนะครับ ซึ่งเนื้อเนี่ยก็คือจะเป็นเนื้อกลุ่มดินสอขาวนะครับ หรือจะเข้ากลุ่มผงวิเศษแล้วก็มีผิวผงเกสรไหมครับ นี่อยู่กรุนะครับ เพดานนะครับ ที่วิหารนะครับ พระมหาพุทธพิมพ์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่ได้ทำบุญไปแล้วนะครับ ก็ช่วงที่เราทำมูลที่พลังบุญครับ ก็ยังมีพระอยู่นะครับ สามารถเนี่ยติดต่อเข้าไปดูได้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับลักษณะอกตลอดนะครับเห็นไหมครับ เป็นปางที่เขาเรียกว่าบำเพ็ญทุกกรกิริยานะครับบำเพ็ญทุกกรกิริยานะครับ นี่เราก็ดูด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับ เห็นรายละเอียดที่สวยงามนะครับ ซึ่งองค์แรกนะครับ ก็จะเป็นฐานหกชั้นองค์ต่อมานะครับฐานเจ็ดชั้นนะครับ เป็นใบโพนะครับเป็นใบโพใหญ่นะครับนะครับ นะครับ อันนี้เพิ่นว่าพระเนี่ย มี รอยสึกนิดนึงนะครับแต่เนื้อเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อ ดินสอขาวนะครับก็คือดินขาวกลุ่มดินเกาลีนด้วยนะครับ แล้วกลุ่มผงดินสอด้วยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้อกตันนะครับนี่อกตลอดนะครับนี่เจ็ดชั้นนะครับ ลักษณะเป็นใบโพจริงๆนะครับเป็นใบโพสายนะครับ นะครับเป็นสายโพลงมานะครับฐานเจ็ดชั้นนั้นตรงกลางนี่เป็นรอยนะครับเป็นรอยร่องรอยนะครับ เนื้อก็จะดูขาวเนียนนุ่มนะครับ สององค์ซ้ายนี่นะครับสร้างยุคนะครับปีสองพันสี่ร้อยนะครับสองสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็มีองค์หนึ่งนะครับนี้ อันนี้ เป็นโพเล็กลงนะครับอันนี้ พระก็เป็นเจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับ เนื้อเป็นดินเผากระเบื้องครับองค์นี้นะครับ นะครับใบจะใบโพเล็กนะครับเมื่อกี้ใบโพใหญ่นะครับ เป็นเจ็ดชั้นเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่วัดชัยโยนะครับกรุพระมหาพุทธพิมพ์นะครับ ครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูปรกโพเม็ดบ้างครับอันนี้ไม่องค์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับนี่ อันนี้นะครับเป็นเนื้อลักษณะแบบวัดระฆังนะครับ เนื้อเนี่ยหนึกแกร่งนะครับผิวเนี่ยผงเกสรไหมครับข้างบนเป็นเม็ดนะครับ นี่เรียกว่าปรกโพเม็ดนะครับ แล้วก็ลักษณะพระจะแตกต่างกับปรกโพองค์อื่นนะครับคือหนึ่งก็คือที่เหมือนเนี่ยก็คือมีพระเกศมาลานะครับพระเกศมาลาก็คือลักษณะตุ่ม นะครับเหนือพระเกศนะครับ แล้วก็ พระเนี่ยนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับนี่นั่งขัดสมาธิเพชรก็จะมีหลายแบบนะครับส่วนใหญ่จะขัดสมาธิราบก็มีนะครับแล้วปกโพเม็ดนี่ไม่ค่อยเจอนะครับนี่เป็นเนื้อแบบวัดระฆังนะครับ ผิวแห้งหนึกแกร่งนะครับ เห็นไหมครับ ผิวนั่นแหละผิวผงเกสรด้วยนะครับนี่ปกโพเม็ดนะครับ ฐานสามชั้นมีฐานบัวนะครับ ฐานแข้งสิงฐานเขียงนะครับ ซุ้มสมมาตรนะครับ มีพระเกศมาลานะครับเล็กน้อยนะครับแต่ยังเห็นอยู่นะครับ นี่คือลักษณะ ปกโพเม็ดนะครับแล้วก็ปกโพเม็ดอีกปกโพหนึ่งนะครับอันนี้เป็น บางขุนพรหมนะครับเนื้อปูนนุ่มเห็นไหมครับ พระลักษณะใกล้เคียงกันนะครับไม่มีเส้นแซมที่ฐานนะครับซึ่งปกติ พิมพ์ปรกโพนี่จะมีนะครับ แต่ปกโพเม็ดเนี่ยทั้งสององค์นี้ไม่มีนะครับแล้วก็นี่นะครับปูนนุ่ม องค์นี้นะครับเห็นไหมครับนี่ดูด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับอ่ะ ซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับ แล้วก็ พระไม่มีชายจีวรอ่ะลืมบอกนะครับแต่องค์นี้เนี่ย พระเนี่ยลักษณะคล้ายกับพระทรงเจดีย์นะครับเห็นว่าฐานเรียง แนวทะแยงขึ้นแขนโค้งกลมนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นบางขุนพรหมนะครับเนื้อปูนนุ่มนะครับเนื้อปูนนุ่มนะครับ อย่างเมื่อกี้เราข้ามนะครับเนื้อเขียวนี่มีสององค์นะครับ เขียวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพิธีวังนะครับพระเนื้อสวยน่าจะเห็นได้ว่า พระนะครับขัดสมาธิราบนะครับ แล้วก็ด้านขานะครับแข้งสัตว์ด้านซ้ายทะแยงลงตัดเป็นเส้นแซมสองเส้นส่วนใหญ่แล้วมักจะเจอพิมพ์ปรกโพที่เป็นลักษณะนี้นะครับ มี ใบหน้านะครับดูข้างบนนะครับมีพระเกศมาลาก็เป็น ตุ่มพระเกศาอยู่บนพระเศียรนะครับหูสองข้างชัดเจนครับแล้วก็มีรัศมีเปลวข้างบนที่เหมือนบัวครับนั้นพระเนี่ยจะคล้ายๆกับพระเกศบัวตูมนะครับ แต่ว่าจะมีใบโพแล้วก็มีเส้นแซมสองเส้นนี้นะครับ ถ้าเรา พบพระที่เป็นเกศบัวตูมนะครับหรือใน ท่านเตรียมบอยบอกเกศบัวเรียวก็มีเนี่ยพระน่าจะลักษณะเดียวกันนะครับกับพระลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นเรียกลักษณะปรกโพใบนะครับจะเรียวๆเป็นใบนะครับ เส้นแซมสองเส้นนะครับนี่ฐานเขียงเฉียงทั้งคู่ ทรงพระเนี่ยครับจะไปทางพิมพ์เกศบัวตูมและพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ นี่อันหนึ่งอันนี้ปกโพเขียวครับนี่ในตำนานครับเป็นเขียวเม็ดครับเห็นไหมครับ องค์พระเนี่ยนะครับเหมือนกันกับสมาธิราบนะครับ ขาลงมามีเส้นแซมสองเส้นองค์นี้เคยแช่ทำน้ำมนต์ไปแล้วนะครับแล้วใบเป็นใบเม็ดนะครับมาให้ดู เนื้อในแห้งครับใบหน้าใหญ่ผลประตูมีพระเกศมาลานะครับมีรัศมีเปลวคล้ายดอกบัวนะครับแล้วโพเป็นเม็ดเห็นไหมครับเม็ดกลมนะครับโดยเฉพาะ ตรงตรงด้านขวานี่ก็จะกลมนะครับ ซ้ายก็มีนะครับ เพราะว่าถ้าใบก็เห็นชัดเจนว่าเป็นใบนะครับไม่มีชายจีวรเห็นไหมครับ มีเส้นแซมสองเส้นครับ อันนี้เป็นลักษณะเนื้อเขียวนะครับเขียวก้านมะลิอ่อนเลยนะครับ มีลักษณะหูสองข้างนะครับ ให้ดูนะครับนี่ เพราะว่าถ้าใบเนี่ยจะเห็นเป็นใบเป็นเรียวเลยเห็นไหมเนี่ย นะครับ ให้ดูผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับนี่นะครับกล้อง สิบเอ็กซ์ นี้ก็เป็นของ เอ ดี Scan ครับนี่เราก็ไม่เรียกว่า เป็นเลนส์จากเยอรมันนะครับไม่หลอกตานะครับดูได้ทั้งวันนะครับ สายตาไม่เสียอ่าอันนี้เป็นปรกโพใบนะนี่ก็เป็นพระสายวังนะครับนี่ พระพิธีวัง เป็นปกโพลักษณะโพสายนะครับ พระก็มีพระเกศมาลาเหมือนกันนะครับเนี่ย รัศมีเปลวแต่โพเนี่ยเห็นเป็นเห็นไหมครับเห็นก้านนะครับเป็นสายลงมาเลยนะครับ พระไม่มีชายจีวรเหมือนกันครับ แต่ว่าฐานเนี่ยเป็นขาโต๊ะขาสิงสามชั้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะเส้นแซมเป็นเส้นที่สีธนะอยู่ด้านบนนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ โพเป็นสายนะครับ ด้านซ้ายมีเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับด้านขวามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับ พระผอมเพียว นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีนะครับ ต่อมานะครับเนื้อแบบเนื้อที่วัดระฆังไม่บรรจุกรุนี่นะครับ นี้ก็จะเป็นลักษณะ เห็นไหมมีพระเกศมาลาเหมือนกันโพใบเหมือนกันนะครับแต่นี้ใบจะเยอะนะครับ ด้านขวานี่น่าจะเก้าเลยนะครับ นะครับ ถ้าเอาตามหลวงปู่คำก็จะว่าเป็นสมณศักดิ์ที่ อยู่ในช่วงนะครับสมเด็จแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราดูนะปรากฏว่ามีการทำเยอะครับทุกวาระเลยนะครับ นะฮะมี ลักษณะสังคติชัดนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับ สังคติบริเวณนี้นะครับเนี่ยพาดลงมานะครับ มีเส้นแซมชัดเจนสองเส้นนะครับ เนื้อนี่ก็คือ เนื้อหนึกแกร่งนะครับผิว มีลักษณะผสมผงเกสรนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ อีกองค์หนึ่งนี่ก็ปลกโพใบเหมือนกันครับนี่จะเป็นชุดปลกโพใบแล้วองค์สวยด้วยนะครับสวย เนื้อนี่ นะครับ เราไม่ค่อยเจอเห็นไหมครับเนี่ยหูสองข้างนะครับชัดเจนนะครับปลกโพใบนะครับ ประมาณโพแปดเก้านะครับสังคติชัดเจนนะครับแล้วก็มีขอบจีวรนะครับไปที่ช่องแขนด้านขวานะครับ นั่งขัดสมาธิราบนะครับแล้วก็ตัดเป็นเส้นแซมสองเส้นนะครับเนี่ย อันนี้คือผ้าที่ไม่ได้บรรจุกรุนะครับ เนื้อดำก็มีครับเห็นไหมครับมีทุกเนื้อนะครับนี่เรียกว่าเนื้อดำนะครับ เนื้อดำนี่ก็แบบเดียวกันนะครับนี่กระท้อนนิดนึงนะครับ เป็นปกโพใบเหมือนกันนะครับ พิมพ์พระมีเส้นแซมสองเส้นเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ มีสนิมแร่นะองค์นี้นะครับขึ้น ตามจุดต่างๆนะครับ ลักษณะของสังคติกับชายจีวรเห็นอยู่นะครับอ่าชายจีวรไม่มีสังคติกับขอบจีวรครับแต่พระชุดนี้จะไม่มีชายจีวรนะดูที่ข้อศอกซ้ายไม่เจอนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ นี่เป็นปรกโพใบนะครับนี่เนื้อแบบเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อขนมตุ๊บตับ นะครับก็จะแห้งนะครับ แตกนะครับเป็นผง อย่างนี้เรียกว่าเนื้อหยาบนะครับในหนังสือตียมประวานมีพูดถึงนะครับ คำว่าขนมตุ๊บตับเนี่ยท่านต้องไปดูนะครับเนื้อจะหยาบนะครับ หยาบก็คือ ดูไม่หนึกดูไม่เป็นงาช้างอ่ะใช้คำนี้นะครับเนี่ยจะดูแห้งนะครับนี่ก็เป็นลักษณะปกโพใบ นะครับใบหน้าหูมีอยู่นะครับสองข้างพักกันนะครับ ใบหน้าผลมะตูมเล็กนะครับสวยงาม แล้วก็มี พระเกศมาลานะครับปกโพใบนะครับด้านขวาก็เจ็ดซ้ายก็เจ็ดนะครับ ไม่มีชายจีวรมีเส้นแซมสองเส้นเหมือนกันนะครับแต่อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับอันนี้เป็นเนื้อแบบเนื้อขนมตุ๊บตับนะครับ อ่าองค์นี้ นะครับองค์นี้ มีหลากหลายแบบหลากหลายพิมพ์เลยนะครับ องค์นี้มีการใช้มานะครับสึกนะครับใบหน้านี่เห็นหินหยกเขียวชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะใบโพที่ต่อถึงพระกันนะครับโดยเฉพาะข้างซ้ายนี่ชัดเจน นะครับแล้วก็มีร่องสังคตินะครับนี่พระนี่สึกแล้วด้วยองค์นี้นะครับผ่านการใช้นะครับ เส้นแซมสองเส้นเห็นไหมครับให้ได้ดูทุกแบบทุกแนวนะครับ และพระเนี่ยมีส่วนผสมของเนื้อหินดินหยกเขียวอยู่เยอะด้วยนะเขียวทั้งองค์นะครับ เพลินวันนี้พระเยอะก็อาจจะ ไม่ได้ตรวจละเอียดนะครับแต่ให้ดูความหลากหลายนะครับ องค์นี้ในเป็นสายพิธีวางนี่เนื้อสีม่วงนะครับ เห็นไหมครับมีแบบหลากสีด้วยปกโพนะครับ นะปกโพใบนะครับใบหรือเม็ดเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวออกจะไปทางเม็ดนะครับ ดูจากด้านบนนะครับ เห็นขอบจีเห็นขอบจีวรชัดนะครับช่องแขนด้านขวานะครับซ้ายมือเรานะครับ ร่องสังกติมีบางๆนะครับ ขาขัดสมาธิราบนะครับ ขาซ้าย ส่งไปยังเส้นแซมเส้นเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองเส้นนิสีธนะเส้นโบลูกแก้วนะครับ เนื้อผิวออกเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับ ด้านในเป็นสีขาวนะครับ อันนี้อีกองค์หนึ่งนี่อันนี้เป็นเนื้อดินเกาหลีนะครับ ก็เป็นลักษณะจริงๆแล้ว ออกไปทางปกโพใบนะครับเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้กลมนะไม่เห็นว่ากลม อย่างเงี้ยเนื้อที่เป็นกลุ่มดินเกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อหยาบนะครับ เวลาส่องดูเนี่ยจะไม่หนึก ไม่หนึกนุ่มนะครับ ไม่มีลักษณะกระเงาเป็นกระดูกไม่มีลักษณะงาช้าง กลุ่มที่เป็นแคลไซต์อะไรก็จะไม่ค่อยเจอหรือกลุ่มแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ชัดเจนนะครับดูลักษณะพิมพ์นะครับให้ดู นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลาบมาแล้วมีเส้นแซมสองเส้นนะครับ มีพระเกศมาลาเนี่ยอยู่ตุ่มด้านบนพระเศียรนะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นวัดสตือครับ นี่ โอ้โหสวยงามนะครับสีก็คือลักดำแดงเนี่ยนะครับกลืนเข้าไปกับเนื้อแล้วนะครับ นี่เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่ใครชอบนะครับ เนี่ยปกโพใบนะครับองค์พระใหญ่เลยนะครับร่องสังคติชัดเจนนะครับขอบจีวรชัดเจน เห็นไหมครับนี่มีเส้นแซมสองเส้นเหมือนกันนะครับโครงลักษณะเหมือนกัน ด้านหลังไหมครับมีรอยกาบหมากบางๆเห็นไหมครับสวยงามให้ดู นี่นะครับ และสีนี่ของลักนี่กลืนกับเนื้อเป็นธรรมชาติเลยนะครับ วัดสตือก็มีนะครับ ต่อมาครับนี่ก็วัดสตือเหมือนกันนะครับ อันนี้ ใบโพเนี่ยจะออกเป็นใบโพสายนะครับเรียงเป็นแนวตรงนะครับคล้ายๆกับ ทางของวัชโยนะครับ พระองค์พระใหญ่ใบหน้าผลมะตูมใหญ่นะครับ สภาพกุแห้งเลยนะครับนั่งขัดสมาธิราบเท้าซ้าย ชนกับเส้นนิสีธนะนะครับ แล้วก็ฐานเขียงด้านล่างมีลักษณะรางน้ำนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ มีรอยกาบหมากบางๆนะครับบางๆไม่เยอะมากนะครับ แห้ง ไม่ต้องไปล้างนะครับ คือโดนน้ำเนี่ยก็จะกลับสภาพเดิมครับเวลาเราวัดแต่ว่าอย่าไปขัดออกนะครับ ว่าเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติที่สวยแล้วก็ อันนี้คือเป็นลักษณะเหมือนจะคล้ายๆทดลองพิมพ์นะก็คือ ตัดกรอบเป็นแบบลักษณะตัดกรอบกระจกนะครับ นี่เป็นบางขุนพรหมครับ ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับบางขุนพรหมนี้เขาถือว่าระดมพระจากทุกพิมพ์นะครับ นี่ นะครับ บางขุนพรหมกุเก่านะครับขึ้นมาก่อน ปี สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยเนื้อปูนจับเยอะครับขาวแต่เราก็ยังเห็นลักษณะ นะครับเป็นปกโพใบนะครับใบหน้าใหญ่มีพระเกศมาลาชัดเจนนะครับสังคติกับ ขอบจีวรนี่ไม่เห็นแล้วนะครับขององค์พระแต่ยังเห็นเส้นแซมอยู่นะครับ นี่เป็นลักษณะของ บางขุนพรหมนะครับองค์นี้ก็บางขุนพรหมเหมือนกันครับ นี่ที่เลยจะเห็นบางขุนพรหมแล้วนะครับ นี่เราตัดแบบกรอบกระจกใหญ่นะครับองค์นี้เนี่ย จะใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับ ของวัดสตือนะครับ นะครับ ปกโพใบนะครับปกโพใบอดูผ่านกล้องนะครับ เนื้อปูนแห้งขาวนะครับ แต่ขาวเนี่ยจะขาว ขุ่นๆมนๆหน่อยนะครับแบบแนววัดสตือนะครับบางทีเราก็จะไม่ได้เจอที่มีลักอยู่เยอะนะครับ อ่าแนว นี้นะครับ คล้ายๆของวัดสตือเลยนะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับ พิมพ์เนี่ยจะคล้ายๆคล้ายๆกับองค์นี้ หมายถึงว่าองค์พระใหญ่คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าเป็นบางขุนพรหมนะครับปูนจะขาวนะครับนี่ก็บางขุนพรหมเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะปูนขาวเลยนะครับ นี่องค์หนาใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นแบบ แบบวัดระฆังนะครับเนี่ยก็คือจะมีบางกลุ่มนะครับที่ ตัดเนี่ยแล้วกรอบกระจกใหญ่ขึ้นมานะครับสวยงามนะครับเน้นเห็นไหมครับ ต่างวัดกันเนี่ยนะครับเนี่ยเมื่อ เมื่อกี้วัดสตือนี่บางขุนพรหมนะครับ ด้านขวานี่แบบวัดระฆังคือไม่ได้เป็นจุกรุนะครับ พระเห็นไหมครับ อันนี้ก็ออกเป็นโพใบเหมือนกันนะครับ ใบหน้าสวยเลยนะครับมีพระเกศมาลาชัดเจนนะครับ สังคติเห็นไหมครับ ไม่มีชายจีวรนะครับแต่มีขอบจีวรอยู่ตรงนี้ช่องแขนด้านขวานี่นะครับ ปลายเท้าชนกับเส้นแซมนะครับมีหลากหลายพิมพ์นะครับให้เราดูส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์แต่องค์นี้มีดอกแร่อยู่นะครับ เรื่องแม่เหล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อ่าองค์นี้ องค์นี้เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกพุทธศิลป์หนึ่งเนี่ยนะครับ จากแนวแนวนี้ก็คือว่าลักษณะของใบผูซ้ายนะครับจะเชื่อมต่อกับ นะครับใบโพนะครับเนี่ยลากไปถึงใบโพนะครับให้ดู เห็นไหมครับ จะมีลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ คนละแม่พิมพ์นะครับแต่อาจจะเป็น เขาเรียกว่าการออกแบบเฉพาะช่างนะครับเขาเรียกว่าเป็นลายมือหรือลายเซ็นนะครับ อันนี้เราเห็นได้ว่าอยู่กลุ่มพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละแม่พิมพ์นะครับ เส้นสังคติเนี่ยชัดนะครับเห็นไหมครับพิมพ์นี้จะชัดนะครับ เห็นขอบจีวรชัดเจนพระกันซ้ายเชื่อมต่อกับใบโพกิ่งโพนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ ลักษณะของเท้านะครับก็อันนี้คือฝีมือช่างแหละครับ การตัดเข้ามาสู่เส้นนิสีธนะนะครับ นะครับ ก็ให้ดูว่ามีหลากหลายนะมีหลากหลาย นี่นะครับแล้วเดี๋ยวย่อยๆเราค่อยมาตรวจคุณสมบัติแต่จริงๆมีมากกว่านี้นะครับเพราะว่าจะมี พระที่เป็นปรกโพเนี่ยที่เป็นลักษณะพิมพ์ใหญ่และปกโพนะครับผมเนี่ย นะครับ หาไม่เจอนะครับแล้วก็ กรุวัดกัลยานะครับกรุวัดกัลยาก็มีพิมพ์ปกโพให้ดูนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่วัดกัลยานะครับให้ดูปกโพนะครับ เป็นลักษณะอะไรครับ พระกันซ้ายนะครับนี่เห็นไหมครับยาวไปถึงกิ่งโพนะครับ ใบโพนี้ค่อนข้างจะสึกแล้ว เราดูคุณสมบัติได้ครับหนึ่งเราเห็นแล้วครับไม่มีชายจีวรนะครับ สองมีเส้นแซมสองเส้นเห็นไหมครับที่ฐานนะครับในบริเวณนี้ นี่นะครับสองเส้นนี้นะครับ มีเส้นแซมสองเส้นเนี่ยชัดแล้วลักษณะใบหูแบบนี้เนี่ยเราก็อ่านลักษณะได้นะครับ แต่ว่าใบโพเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนแล้วนะครับ ดูอย่างเงี้ยพอเห็นนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะแบบไหนครับเราดูคุณสมบัตินะ เป็นลักษณะเดียวกับกลุ่มพิมพ์นี้นะครับเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับเนี่ยดูที่ประกันซ้ายนะครับ อ่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับองค์นี้นะครับจะเป็นกลุ่มนะครับเนี่ยกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่ว่าองค์พระเนี่ยนะครับ จะขนาดเท่ากับองค์ปกโพแดงเนี่ยครับ นะครับเป็นลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลากหลายลักษณะหลากหลายพุทธศิลป์หลากหลายวัดนะครับ ที่ชมนะครับถ้าวันนี้จะขาดจริงก็คือจะต้องเป็นพิมพ์นะครับ จะมีอีกที่เป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้ครับแล้วก็มีเป็นโพสายลงมานะครับคล้ายๆกับพิมพ์นี้นะถ้าเจอนะครับในคลิปหน้าจะเอามาให้ชมกันนะครับ ครับพระสมเด็จนะครับที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างซ่อนไว้ซึ่งความหมายนะครับซ่อนไว้ซึ่งสิ่งที่มีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เราระลึกถึงคุณพุทธเจ้าจริงนะครับ อย่างน้อยสุดนะครับ เรา ใส่ปุ๊บเรารำลึกถึงท่านนะครับ วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ ธรรมะที่ว่านะครับนี่คือหัวใจเลยนะครับอริยสัจสี่นะครับซึ่งเราก็ท่องเรียนกันมาตั้งแต่เด็กนะครับทุกสมุทัยนิโรธมรรคซึ่งอันนี้เป็นแก่นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สมเด็จพระอาจารย์โตเองนะครับท่านก็ได้มีบทเทศสั่งสอนเทศนาด้วยในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็วันนี้นะครับถือว่าชมเพลินนะครับ เผื่อท่านนะครับมีอยู่ที่บ้านก็ลองมาดูว่ามีตรงกันไหมนะครับจริงๆมีมากกว่านี้นะครับหลากหลายวัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่การเก็บรวบรวมหลายเนื้อด้วยนะครับบางทีเนี่ยหลายท่านที่ส่งมาตรวจที่ดีสแกนผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับมีอีกก็จะเก็บจะค่อยๆนำเสนอไปทุกพิมพ์นะครับ ในหลากหลายวัดนะครับแต่ที่สำคัญคือทั้งหมดนะครับเวลาเราทำมาตรฐานแล้วเนี่ยตรวจไม่ว่าจะใช้เครื่องโลดก็ดีนะครับ density แม่เหล็กแรงสูงกล้องกำลังสูงที่เห็นเนี่ยนะครับ ทั้งหมดก็จะมีเกณฑ์ต่างๆนั้นความสำคัญนี่คือเกณฑ์นะครับที่วัด สิ่งที่เป็นมาตรฐานที่อยู่ในค่าที่เทียบกับฐานข้อมูลของพระที่สร้างในยุคนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าให้ความสำคัญตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เราดูพิมพ์เพื่อให้เห็นได้ศึกษาดูว่ามีอะไรบ้างแต่สุดท้ายก็ต้องไปเข้าสู่กระบวนการอย่างละเอียดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับขอบคุณมากอย่างยิ่งนะครับแล้วถ้ามีอะไรก็สามารถเข้าไปใช้บริการ Lab ที่ เอ ดี สแกน ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ